มีดอกบัวในนาข้าวด้วยค่ะ บัวสีม่วง งามมาก สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราจะพากันไปเก็บบักหอยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะว่าจะได้บักหอยส่ำใดที่ฟางพาไปเบิ่งป่าข้าวช่วงเช้าไปแล้ว ตอนนี้กะแลงแล้วค่ะ ฝนหยุดตกแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บหอยเชอรี่กันค่ะ ไปเลย go ไปค่ะ ย่างย่าง ลงท่งค่ะ ลงท่ง แต่ว่าก็มีคนลางคนบ่ยอมย่าง เดินไหม
อุ้มหน่อย
อ๋อ อุ้มหน่อย โอเค อ๊บ อึบ อย่า ทั้งคุทั้งคน ไปค่ะ ไปหาหอยไปกี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แล้วก็มีเด็กน้อยเพิ่งตื่นด้วยค่ะ 4 โมงแลงแล้วเพิ่งตื่น
อุ้มหน่อย
ก็อุ้มอยู่นี่ไงครับ จะให้อุ้มยังไงอีกเล่า ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบักหอยนะคะว่ามันยังอยู่ทางอยู่หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันก็แลงแล้ว ฟางก็บ่ฮู้ว่ามันจะคลานไปฮอดไสแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวลงแป๊บนึง
จับหน่อย
จับหน่อย อ่ะ โอเค มา นี่ค่ะ เฮาก็มาฮอดทางน้ำแล้วค่ะ หอยไปหมดแล้วค่ะ บ่ค่อยเห็นมีแล้วค่ะ เก็บให้หน่อยนั่นไง นั่นไงหอยอ่ะ เห็นไหม นี่ไง เดี๋ยวดู นี่ เห็นไหม นั่นไง จับมาเร็ว
เออไก่
ๆ จับมาชี
เออเออ
โอ้ยขาติด <laughs> เอามา
ติด
ขาติดเหรอ
ไหน
โอ้ยโอ้ยมาได้ไหม เอาขึ้นมา
ไก่
ไม่ได้เลยเหรอ นี่ค่ะเฮากะจะบ่เอาไปหลายอยู่แล้วค่ะ นี่หอยเชอรี่ค่ะ เอาไปพอจิ้มแค่ไม้สองไม้ก็พอแล้วค่ะ ยายบอกว่าหอยช่วงนี้กินหลายบ่ค่อยได้ค่ะ เมาค่ะ เดี๋ยวเมานะคะ หอยเชอรี่ นี่ไง เห็นไหม อุ้ย
ปิว
ปิวเลย ปุ๊บ
ว้าว
ว้าวเลย มีอีกไหม เดี๋ยวดูซิมีอีกไหม
หอย
เออหอย หอยเหรอ มีอีกไหมอ่ะ นี่ไง เจอแล้ว มาจับเร็ว นี่ไง ใช่ไหม เอาใส่หน่อย โอ้ยไม่ถึง เจ๊เอ้าใครเนี่ย อุ้ยใช่แล้วเหรอ หมดแล้ว <laughs> อุ้ยนี่ไงเจออีกแล้ว นี่ค่ะ เออเออ <laughs> นี่ค่ะ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วเอาใส่หน่อย อ้าว
อ้าว
อ้าวเลย ใส่คู่ไว้ อ้าว โยนทิ้งยังไงอ่ะ
หาง
อันนี้ใส่นู่นก่อน เก็บให้หน่อย โอเค
หอย
แล้วมาโยนของเขาทิ้งเฉยเลย โอเค เยี่ยมเลย เยี่ยมไหม
อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อยอีกแล้วไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหากันฟังตรงนู้นที่มันข้านไปค่ะอึ๊บไหนว่าจะมาเก็บหอยช่วย มาให้อุ้มอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ไปค่ะ จะมีหรือเปล่านะ มีแต่ตัวเล็กๆอะ เห็นไหมก็เห็นอยู่ประมาณสามสี่อันนี่แหละค่ะ สามสี่หัว เจอแล้ว
เจอแล้ว
นี่ไง ค่ะ เปิดหา <laughs> เปิดหาให้หน่อย มีไหม เห็นเปล่า อึ๊บ ยา มีอีกไหม หาซอยฟางหน่อยค่ะ <laughs> ทั้งอุ้มคนทั้งหาบักหอยก็บ่คือเด้อบัดนี้เด้อ ไม่มี หมดแล้ว อันนี้ตายแล้ว โบเบ เมื่อกี้ว่ามันเห็นอยู่ เดี๋ยวเราคงจะต้องไปทางอื่นต่อค่ะ ทางนี้บ่มีแล้ว ไปเลย ฟ้าก็ครึ้มมาค่ะตอนนี้ เหมือนจะมาอีกละรอบละค่ะ เพิ่งหยุดไป เหมือนจะตกมาอีกแล้ว แต่ตอนนี้ยังบ่มีฝนรินนะคะ โอ้ เด็กน้อยอุ้มมาได้ค่ะ อ้าว เด็กหาวแล้วเพิ่งตื่นหาวได้อีกได้ยังไงเนี่ย ปุ๊บปุ๊บ โอ้ ฟ้ามืดมาก
หาเกม
<laughs> ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ สงสัยตรงนี้จะบ่มีแล้วแหละ มีดอกบัวในนาข้าวด้วยค่ะ บัวสีม่วง งามมาก นี่ค่ะ เรายังจะต้องหาบักหอยกันต่อค่ะ ย่างสุดทางเลยค่ะ ปุ๊บ ได้ละค่ะ มีอยู่ นี่น้ำกำลังไหลเลย ค่ะ มื้อเช้าอะค่ะ เยอะมาก ฟางก็บ่เก็บ ฟางก็ทำ ถ่ายแล้วก็ไปทำงาน กลับมาช่วงแลงว่าจะกลับมาเก็บก็ไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ หมดแล้วค่ะ ทางนี้หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วล่ะค่ะ หรืออาจจะบ่หมดแต่ฟางบ่เห็น เอาพอหน่อยไปส่งบ้านละค่ะ ฝนรินหน่อย เดี๋ยวเป็นหวัดอีก เพิ่งหาย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหากันอีกทางข้างหน้าต่อไปค่ะ หลายทางมากค่ะตอนนี้ มีปูด้วยค่ะ ปูนา กล้ามโตเชียว โอ้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไข่หอยเชอรี่ค่ะ เวลาตัวมันมาวางไข่ มันก็จะวางแบบนี้ค่ะ สีชมพูแบบนี้เลย นำกอข้าวกอหญ้าค่ะ เยอะมากค่ะ หลายคักเลย ไข่หอยเชอรี่ค่ะ นะคะ ตอนแรกว่าจะมาเอาอยู่ทางนี้ค่ะ ส่วนทุกปีทางนี้จะบักหอยเยอะมากค่ะ หอยบักหลายเลย แต่ว่าปีนี้บ่มีเลยค่ะ มีแต่ปู แต่ว่าปู ฟางบ่ฮู้จะเอาไปเฮ็ดหยังกิน ก็เลยบ่จับดีกว่าค่ะ มีอยู่ประมาณสามสี่ตัวค่ะ อยู่นี่ หอยฟางก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ได้บ่เยอะปานใด แต่ก็น่าจะเสียบได้สองไม้อยู่นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ กินคนเดียว หลายตัวอยู่ ถ้าเก็บมื้อเช้านี่คงจะได้เยอะมากเลยนะคะ หลายคักเลย แต่มาตอนนี้นี่ ไปไสหมดแล้วบุค่ะ บ่เห็นเลย เนี่ยค่ะ ยายบอกว่าหอยเชอรี่กินหลายมันก็บ่ดีนะคะ มันจะเมาแล้ววินได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะพามาหาหอยตามทุ่งนาตามทางน้ำนี่ล่ะค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปจี่กิน เดี๋ยวฟางไปจี่กินนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ